บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อันเนาะสิ่งที่เราต้องย้ำนะ ก็คือการเมียงตะเราะเวห์เดียวนี้ อันเนาะกันนี้อิหม่ามมาเขากะเร็วนะ แต่ว่าเราอย่าละเลยเรื่องตอมะนีนะ อันเนาะหมายถึงว่าเราเรากะเร็วตามได้เลย อ่าเวลาเราเราก็เราว่าซุบฮานะร็อบบิอัลอาซีมไม่ทันไม่ต้องว่า แต่ว่าในขณะที่เราลงก็อัลลอฮุอักบัรต้องให้หนิง ต้องให้หนิงนะหนิงขนาดกล่าวคำว่าซุบฮานัลลอฮ์ แล้วก็พูดขึ้นมาซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดะก็ต้องหนิงทุกถารอก็ ยะติดาลซามิอัลลอฮ์ สุญูดนั่งระหว่างสองสุญูดทุกถาต้องมีการหนิงก่อนต่อเปลี่ยนถาได้ ถ้าสมมติเราเราเราลงว่าอัลลอฮุอักบัรและพูดเลย โดยที่ตัวตั้งตัวเราไม่หนิงนะไม่อย่างนั้นกระชายไม่ได้เพราะว่าตุมะนีนะเป็นรุกุล กันนี้เร็วด้วยแล้วก็ให้มันถูกต้องด้วย กันนี้ถ้าว่าเราชาสมมติอิหมัมนำไปสัก หนึ่งก็ได้อิงอิงติกอลาตก็คือนำไปฐานหรือสองฐานไม่ปรืออิหมัมลงสุญูดแล้วเรายังอยู่ในฐานเราเกาะเลยไม่ปรือ ยังท่านก่อน เนี่ยฮะอิหมัมนำเราไปเกินสามฐานอะไรกัน อ่าก็ถือว่าตามท่านอยู่เลยก่อนไม่ปรือ สองก็คือเรื่องวันนี้มาเรื่องคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ที่เราซิกิรเดียวนี้ เรากันเน้นว่าต้องให้ชัดเนาะเวลาตั้งลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ และอย่าว่าต่อนะบางคนมันจะมีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลามันจะมีอัลลอฮ์ ปิดปากกันนี่อ่ะมันก็ผิดกันนี่ อ่ะไม่สมบูรณ์คราวนี้เวลาว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นคือคำหนึ่งแล้วก็หายใจไหมแล้วก็ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อย่างว่านะเพราะว่านี้เป็นคำที่สำคัญมาก อัลลอฮ์บอกว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นฮิสนี เป็นปอมปราการของกู ฮิสนีหมายถึงอัลลอฮ์ว่าคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์คือปอมปราการที่มั่นคงแข็งแรง ฟะมังดะคอลาฟีฮิสนีอามีนามินอาซาบี ผู้ใดข้าไปโยภายในปอมปราการของกูผู้นั้นจะปลอดภัยจากการลงโทษของกู ใครไม่ถือว่าการที่เราว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นเสมือนปอมปราการที่ป้องกันเราจากการลงโทษของของอัลลอฮ์นั่นแหละของอัลลอฮ์ป้องกันเราจากการลงโทษมาจากอัลลอฮ์ มาการนี้ก็สำคัญเดี๋ยวเราค่อยขยายนะบอกเลยว่ามันเราต้องขยายทีละเรื่องทีละเรื่องเพราะว่าแต่ละเรื่องมันก็มีความสำคัญหมดการศอลาวาตมันก็มีผลประโยชน์ที่สำคัญการตอบาตเนาะการขออภัยจากอัลลอฮ์มันก็มีผลประโยชน์ที่สำคัญเดี๋ยวเราค่อยว่ากันกันอาจจะบอกคืนนี้ก่อนนะเราเล่นเรื่องบวชนี่แหละ แต่นี้เมื่อได้คืนเราเล่นเรื่องว่าการบวชของเราเห็นไหมเราก็ไม่ตามใคร เราบอกเลยเราไม่ได้กระด้างกระเดื่องนะกระด้างว่าไม่ถึงว่าเราไม่ได้ไม่เคารพผู้นำนะเราก็ทำตามผู้นำนั่นแหละ เห็นไหมผมนี่คนอื่นผมไม่รู้นะผมมีเวลาเข้าเซเว่นนะ เห็นว่าเนาะสิ่งแรกที่ต้องแรกคืออาหารที่เรากินหรือของที่เราจะซื้อ มันมีฮาลาลหรือไม่ เห็นไหมเราไปถึงพบอ๋อเนาะ ไปซื้อปลาปงสร้างแม่ครัว เนาะแม่ครัวเดี๋ยวเราไม่พอต้องสร้างแม่ครัวกันนี่ สร้างแม่ครัว สิ่งแรกที่เราเลยคือต้องมีฮาลาล เราไม่เคยเที่ยงว่าไม่ฮาลาล ในเมื่อเขาเขียนว่าฮาลาลนั่นนั่นคือผู้นำเขาประกาศนะว่าอาหารนี่เราสามารถกินได้ก็รับรองเราก็ว่าฮาลาล เราไม่เคยเที่ยงนั่นคือเราเชื่อฟัง แต่เรื่องบวชนั้นมันทำตามกันไม่ได้สาเหตุเพราะว่า เรานั้น เน้นในศาสนาของอิหมัม อิหมัมโกซาลี อิหมัมโกซาลีบอกว่าหมู่บ้านนึงหรือเรานี่ใช่ไหมเนาะการที่จะบวชตามคนอื่นนั้นได้ไหมก็ได้ แต่คนอื่นที่เห็นดวงจันทร์จะต้องอยู่ห่างจากเรารัศมีไม่เกินระยะไม่ยังก่อซอดก็คือไม่เกินเก้าสิบกิโล สมมติถ้ามีคนเห็นดวงจันทร์ที่ภูเก็ตนี่อ่านี่เราตามได้ ถ้าตามศาสนาของอิหมัมโกซาลีนะเตรียมภูเก็ตเตรียมพังงาแค่ๆนี้ รัศมีไม่เกินแปดสิบหกกิโลขึ้นไป นั่นนั่นนั่นคือตามได้แต่ถ้าเกินจากนั้นเห็นไหมที่เราเคยแลกกันนะว่าสองปีก่อนมันเป็นปัญหากันนี่เห็นดวงจันทร์ที่ยาลากันนี่ เราก็บวชวันหนึ่งขำของเขาบวชวันสามขำเพราะเขาตายดวงจันทร์สุดท้ายเราบวชได้สามสิบวัน ของเขาได้ยี่สิบแปดกัน เราก็ระยะ เขาระยะไม่ได้ละพอได้ยี่สิบแปดเลยก่อนรุ่งเช้าตั้งแต่เขาเห็นเดือนเลยเขาก็ต้องบวชเพื่อแต่ตั้งแต่การบวชนั้นฮารัมกันนี่ เห็นไหมแค่นี้ถ้าเรียกว่าการตามเขานั้นมันมีปัญหาปัญหาแก่เราเว้ยไม่ใช่เขาผิดนะ ที่เราไม่ตามเขาไม่ใช่เพราะเขาผิดแต่ถ้าเราตามเขานั้นเรามันพลาดกันนี่ ก็ประมาณนี้แหละใช่ไหมเนาะแล้วก็เรื่องนี้ก็เรียกว่าต้องเล่นต้องเล่นทุกปีนะ เพราะว่าเที่ยงกันทุกปีเราก็เล่นทุกปีจริงๆแล้วบวชนี้เขาไว้ตื้อไม่ใช่เที่ยงกันเนาะ แต่นี่แต่แรกเรื่องความสำคัญของการบวชนั้นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า เอ่อลาโดยซัลมานฟาริซีนะ ซัลมานบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งในตอนปลายของเดือนชะบันนบีได้ชี้แจงอันคอตบะกับพวกเราว่านบีกล่าวว่าโอ้ผู้คนทั้งหลาย นอเดือนที่มีความบารอกาตที่มีความเป็นสิริมงคลจะถึงมาแล้วก็คือตอนนั้นคือเดือนตอนที่นบีแลงนั้นอยู่ในเดือนชะบันคือเดือนก่อนนี่แหละการแค่วันนี้เดือนที่มีความบารอกาตจะถึงมาเป็นเดือนที่มีในเดือนนั้นนั่นคือไลตุลกอดาร์เดี๋ยวเราค่อยแลงกันนี่แต่เป็นเดือนที่มีคืนไลตุลกอดาร์ที่ดีกว่า หนึ่งพัน เดือนคืนเดียวที่เราอิบาดาตมีผลบุญดีกว่า หนึ่งพัน เดือน อัลลอฮ์ได้ทำการบวช กลางวันนี้เป็นฟัรดูเป็นสิ่งที่บังคับการยกขึ้นมาอิบาดะห์ในตอนกลางคืนมายังตารอไว้ให้บนนี้อ่าอันนี้เป็นสุนัตเป็นความทำตามต่ออัลลอฮ์ ผู้ใดทำความใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์โดยสักหนึ่งประการผู้ใดทำความใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์โดยสักหนึ่งประการจากบรรดาประการต่างๆของความดีไม่ว่าเราทำอะไรเราซิเกตตอบาตศอลาวาตที่เป็นสุนัตนะ อ่าสิ่งนั้นจะมีผลบุญกับผู้นั้นเหมือนกับทำของฟารดูในเดือนเอินจากเดือนบวช คือคือไปก่อนปกติมาเดี๋ยวเรื่องวันนี้ว่าไม่ยังฟารดูข้องที่เป็นฟารดูอัลลอฮ์บังคับมันจะมีผลบุญมากกว่าข้องสุนัตมาก คราวนี้ถ้าเราทำข้องสุนัตในเดือนบวชนี่ เท่ากับการทำไม่ยังฟารดู ถ้าเราทำไม่ยังสุนัตในเดือนบวชเท่ากับทำฟารดูในเดือนปกติ สมมติการทำฟารดูในเดือนปกติร้อยเนี่ย เราทำสุนัตในเดือนปกติเท่ากับร้อยนึงเหมือนกัน อ่าและผู้ใดทำข้องฟารดูในเดือนบวชกันนี้ไม่ยังหาเวลาวันนี้ อ่าเท่ากับไม่ยังฟารดูในเดือนปกติเจ็ดสิบเท่า เห็นไหมทำสุนัตเท่ากับฟารดูในเดือนปกติ ทำฟารดูในเดือนบวชเท่ากับเจ็ดสิบเท่าของเดือนปกติ อย่างว่าเนาะเป็นเดือนของการสบา เห็นไหม บวชปั๊บชาชาไม่พือแรงพอวันชาชาหลังเย้ากันนี่ ไข่แรงดีกลายเป็นฉัวพอเหนื่อย อย่างว่าเนาะอ่ะเป็นเดือนที่ต้องซอบาต้องอดทนอ่าคราวนี้การซอบานั้นพ้นพ้นตอบแทนคือสวรรค์นะ อย่างว่าเนาะแล้วก็เป็นเป็นเดือนที่เขาเพิ่มพูนริสกี เราเห็นไหมเดือนปกติเราห้าคอยได้กินได้ที่เราอยากกินไหม แต่ถ้าเดือนบวชได้ไหมเราอยากไรเราจะได้กินเป็นเดือนที่เขาเพิ่มเพิ่มพูนริสกีผู้ใดให้อาหารแก่บวชกับผู้ที่บวช คนนึงบวชเราก็ให้อาหารคนที่แก่ให้อาหารคนบวชไปแก่บวช อย่ามาเนาะ การให้อาหารนั้นเป็นการอภัยให้กับโทษของคนคนนั้น คือแรกว่าคือเราให้อาหารคนที่บวช ให้ข้าวยำเขาไปแก่บวช เราจะได้รับการอภัยโทษ และก็ได้รับการปล่อย ลำคอที่ต้องทุกลงนรกหลุดจากนรกนะ เพียงแต่เราเอาเอาของให้ให้คนแก่ให้คนบวชกินนะแก่บวชนะอย่าว่าเนาะหนึ่งได้รับการอภัยอันที่สองถ้าสมมติเราเป็นคนที่ต้องติดนรก คอเราทุกลำในนรกวันนั้นได้รับการปลดปล่อย เนาะและก็จะมีให้กับคนที่ให้ เราเอาอาบุญเราเอาอาหารให้กับคนแต่แก่บวชได้แก่บวช คนบวชเขาก็ทำบุญมา เราจะได้พ้นบุญถากับคนที่บวช เขาบวชวันนั้นได้เท่าใดเราก็ได้แต่คนนั้นแต่แต่ไม่ใช่ของคนนั้นนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวันนี้มันคนนั้นมันบวชได้รอยบุญทั้งหมดเราให้มันไปแก่บวชโดยการให้เขาย่ำชามัน เราได้รอยบุญถามัน ไม่ไม่นับบุญที่เราทำอยู่แล้วมั้ย อะไรมาเนาะ คดีพอนบีแรกถึงอย่างนี้ บรรดาซอฮาบะห์ก็ถามโอรอซูลและโบเราทุกคนนี้เบยลำบากอ่าโบซอฮาบะห์ก็ลำบากอย่างไรเนาะและโบเราจะเอาอะไรให้เขากินล่ะโบเราลำบาก บางทีทำให้ก่อนเนี่ยมาเนาะอาหารแต่ละคนนั้นมันมันยังอีกกระลำคนเน็ตต้องเน็ตหรอก อ่านบีก็บอกว่า ผู้อัลลอฮ์จะให้ผลบุญนี้ผลบุญการตอบแทนในการให้คนแก่บวชนี้ อัลลอฮ์จะให้ผลบุญกับผู้ที่ให้คนแก่บวชแก่บวชนั้น แม้กระทั่งนุ่มที่ผสมน้ำสมัยก่อนเฉพาะนุ่มเฉยๆมันก็ไม่ไม่ไม่ได้นะบางทีมันน้อยเขาต้องเอาน้ำมาผสมเขาก็นึกเอานุ่มที่ผสมน้ำให้เพื่อนกินเพื่อแก้บวชเนาะหรือให้อินกะลัมเพียงหนึ่งเม็ด หรือให้น้ำหนึ่งอึก ในการที่ทำให้คนได้คนคนแก้บวชเขาได้แก้บวชโดยอาหารที่เราให้เขาว่านะ แม้กระทั่งแม้เพียงนุ่มที่ส้มน้ำ แม้อินกะลัมหนึ่งเม็ดแมนน้ำหนึ่งอึกกันเนาะ และก็ผู้ใดได้ให้น้ำกินกับผู้ที่แก้บวชนี่ทำนุริน้ำมานี่ ให้กับผู้ที่แก้บวชนะ อัลลอฮ์จะให้ผู้นั้นได้ดื่มน้ำจากสระน้ำของกู สระน้ำของนบีนะ เตในเตในมอลุดนะ ฮาวดูกาซอฟิลมุบัรรัต สระน้ำของเตือนที่สะอาด มุบัรรัตที่เย็น วิรดูนายามันนุชูรีเป็นเราได้ไปในสระเทสระน้ำของเตือนในวันของการรวมคนก็คือวันกิยามะฮ์คณิสระน้ำนี้มันเป็นสระน้ำที่อยู่กับตกมาชาติ ผู้ใดเอาน้ำให้ผู้ที่แก่บวชกินอัลลอฮ์จะให้ผู้นั้นได้กินน้ำเป็นน้ำที่กินเข้าไปแล้วจะไม่กระหายน้ำตลอดไป แม้ลงนรกก็ไม่กระหายน้ำอย่างนั้นเนาะ แล้วก็จนกระทั่งมันได้ข่าวสวรรค์ ผู้ใด ผ่อนปลนให้กับคนดักชายหรือลูกน้อง เดือดบวชโอ้เรากันเหนื่อยลูกน้องกันเหนื่อยผ่อนปลน อ่าไม่ไม่ไม่แข็งกรัดอย่างว่าเราไม่บังคับหมาเกินไป อ่าอัลลอฮ์จะอภัยให้กับผู้นั้นอัลลอฮ์จะปล่อยลำคอของผู้นั้นให้รู้จักนรก จนกว่ามันได้ข่าวสวรรค์ เดือนรอมฎอนนี่ข้างตอนเป็นเป็นเป็นความรอห์มัตกลางกลางเป็นการอภัยสุดท้ายปลายทางก็คือต้นทางของมันนั่นคือการปลดปล่อยจากการทุกข์ลงนรก อย่างไรเนาะ คราวนี้นบีว่าพวกสู้จงทำให้มากสี่ประการ นอสองประการนั้นทำให้อัลลอฮ์พอใจอีกสองประการพวกสู้ตรงจะเป็นต้องทำสองประการแรกก็คือที่ทำให้อัลลอฮ์พอใจคือการปฏิญาณตนว่า อัลลาอิลอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ด้วยการคำว่านี้คำที่เราว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่คือคำที่เป็นประการที่สิ่งที่ทำให้อัลลอฮ์พอใจ อันที่สองก็คือการขออภัย เห็นไหมการตอบะห์ได้เลยอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมอัสตัฆฟิรุลลอฮุลลซีลาอิลาฮะอิลลาฮุลฮัยยัลกอยยูมวะอะตูบุแล้วแต่อันไหนมาว่ากันควรจะว่าให้มากในเดือนนี้นี่คือสองประการที่ทำให้อัลลอฮ์พอใจหนึ่งการกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์สองก็คือการขออภัยอีกสองประการที่เราจำเป็นต้องทำนบีว่าก็คือการขอจากอัลลอฮ์ให้ได้รับสวรรค์และก็การขอคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้ปลอดภัยจากนรก นี่คือกระบวนการสภาพของการใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอนนี้ที่เราควรจะ เนาะเอาจริง เห็นไหมว่าอะไรก็ตามที่เป็นของฟารดูเท่ากับเจ็ดสิบเท่าของเดือนปกติอะไรที่เป็นสุนัตอ่านกุรอาน อย่างไรสักจบอย่างดีใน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 เดือนรอมฎอนถ้าทำได้เท่ากับไม่การทำฟัรดูในเดือนปกติ การนี้เป็นเดือนพิเศษเนาะเป็นเดือนที่บารอกาตอย่ามาเป็นเดือนที่มุสตะญาบดุอา เนาะเป็นเดือนของการอดทนเป็นเดือนของการแสวงหาการทำความใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ เอาละวัลลอฮุอาลัม